น้องครับเรามาดูวิธีแรกก่อนครับคือตั้งหารยาว x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสอง บวก px ลบหก หารด้วย x ลบสองนะครับ ตอนนี้ที่กรุงเทพกำลังรับสมัครนักเรียนเข้าม หนึ่งกับม สี่อยู่นะครับ หลังจากที่หาดใหญ่เนี่ย สอบเสร็จกำลังรอประกาศผลแล้วแต่ที่กรุงเทพเนี่ยกำลังรับสมัครสอบนะครับถึงพรุ่งนี้ นะใครมีพี่อยู่ม สามแล้วอยากไปลองสอบเตรียมอุดมยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับไปสมัคร x กำลังสามเราหารด้วย x นะครับได้ x กำลังสองน้องๆยังสมัครไม่ได้นะครับ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสาม x กำลังสองคูณลบสองได้ลบ x กำลังสองเนี่ยน้องนี้นี้ นี้นี้ น้องครับลบห้าไปลบกับลบสองกลายเป็นลบห้าบวกสอง ลบห้าบวกสองได้ลบสาม น้องครับอันนี้ลบกันหมดไป อันนี้เหลือ px ข้อนี้เป็นโจทย์วิเคราะห์ ข้อนี้เป็นโจทย์วิเคราะห์สุพัชนีพร้อมลบสาม x กำลังสองหารด้วย x ได้ลบสาม x ลบสามคูณ x ได้ลบสาม x กำลังสอง ลบสาม x คูณลบสองได้บวกหก x เอามาลบกัน อ่าพี่ยังไม่รู้นะว่าลบกันได้อะไรนะ พี่ยังไม่รู้ว่าลบกันได้อะไรอ่าดูนะ px ลบ หก x ได้อะไรเนย px ลบ หก x ได้อะไร นะ px ลบ หก x ได้อะไร อ้าว ลองพูดพร้อมกันนะ สาม x ลบ สอง x สามลบ สอง x เจ็ด x ลบ สี่ x เจ็ดลบสี่ได้สามแล้วก็ x เอาใหม่ สิบ x ลบ แปด x สิบลบ แปด x ได้ สอง x สิบลบแปดได้อะไรสองแล้วตามด้วย x เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยี่สิบ x ลบ สิบ x ยี่สิบลบ สิบ x แสดงว่าอะไรครับพี่ชายน้องเวย แสดงว่า px เนี่ยไปลบกับ หก x ได้อะไร p ลบหกก่อนแล้วตามด้วย x เนี่ยเนาะมันได้เนี้ย p ลบหกแล้วตามด้วย x โอเคนะจี๊บ นี่คือการอธิบายแบบให้คุ้นปาก แต่จะอธิบายแบบหนึ่ง อธิบายแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการใช้คุณสมบัติการแจกแจงน้องเห็นไหมสองคนนี้มีอะไรเหมือนกันเดเด x เดเด ดาดาเดเด เชเชเดเด อาเดอะอาเด ตั้งใจดูอะเด ดึง x ออกมาพจน์แรกเหลืออะไรอะเดอะ p อะลบอะไรอะหกอะเก่งมากอะ เห็นไหม ดึง x ออกมาอ่ะสรุปเหลืออะไร p ลบหก x ดึงลบหกลงมาเร็วนี่ น้องครับตรงนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้นี้เนี่ย นี่ เราก็ไปหานี้ต่อ มันได้อะไรน้อง ตรงนี้เนี่ยพอเราตัวนี้ตั้งแล้วหารด้วย x มันจะกลายเป็น p ลบหกยากนะข้อนี้ยาก p ลบหก ฟังดีๆ ข้อนี้ยาก เพราะว่าตอนนี้ผลลัพธ์มันติดตัวแปร p ด้วยนะเอาเบรกแค่นี้ก่อน p ลบหก x ไปหารด้วย x เหลือ p ลบหก หลังจากนั้นให้เอา p ลบหกไปคูณ คูณ กลายเป็น p ลบหก x แล้วไง p ลบหกคูณอะไรคูณลบสองลบสองคูณ p ลบหก พี่ไม่หวังให้น้องเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์น้องข้อนี้มันยาก นานๆจะเจอโจทย์ยากๆอย่างนี้นะอ่า พี่เบรกให้น้องทำความเข้าใจก่อนเพราะยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ ทำความเข้าใจแค่นี้ก่อนเร็ว ทำความเข้าใจแค่นี้ก่อนเร็ว เฮ้ยเป็นไงน้องเทอมล่าสุดน้องได้เกรดอะไรนี่ คณิตพื้นฐาน ไม่บอกบอกไม่ได้ความลับโอ้โหแสดงว่าเกรดสี่ น้องครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องเอ่อกลัวเพื่อนๆอีสานนะได้เกรดสี่ น้องอันนี้ลบกันหมดไปฮะ แล้วไอ้นี้เนี่ยเอามาลบไปตัวนี้ดูนะลบหกเอาไปลบกับลบโอ้โหน้องเอาไปลบกับลบสอง p ลบหก ปรากฏว่าโจทย์ข้อนี้บอกว่ามันเหลือเศษแปดอ๋อ น้อง แสดงว่าไอ้ตัวนี้ลบกันเนี่ยเหลือเศษแปดก็คือเท่าแปดยากนะ เงียบก่อนครับเงียบก่อน เงียบก่อน ดีมากเลยสูตรทั้งชายและหญิงวันนี้ดี ลบหกลบกับลบสองบวกสอง กลุ่มเชอรี่เมื่อวานดีมากเลยนะครับไม่ทิ้งเปิดลูกอม เก่งมากครับกลุ่มเชอรี่ แจกแจงสองครับไอยาไว้มือฮอกเรียนแบบพี่เรา สองคูณพีได้อะไร ผิดกฎหมายครับเป็นทรงผมประจำตัว ลบสิบสอง วันนี้ไม่มีตังค์ซื้อเยล พ่อเป็นตำรวจเหรอไอ้ยา ไอ้นี่ลบกันได้อะไร สอง p บวกสิบแปดเท่าไหร่แปดตอบเท่าไหร่อ่ะเนย ตอบเท่าไหร่อ่ะ สอง p เท่ากับแปดลบด้วยสิบแปด ได้อะไรน้อง p เท่าไหร่ลบสิบหารด้วยสองได้อะไรน้อง มันได้ลบห้าครับนะ อ่าตอบลบห้าครับน้อง ไม่มีคำตอบใช่ไหมครับอ่า ไม่มีคำตอบที่ถูกนะครับตอบลบห้านะครับ อ่าโอเคไหมเดี๋ยวพี่เช็คดูอีกที ลบสาม พี คิว นี่ลบหกนะครับ แป๊บนึงนะพี่กำลังเช็คอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ P ลบหกปึ๊บปึ๊บ ลบสอง P ลบหก ใช่ครับน้องข้อนี้มีคำตอบครับลบหกลบกับลบสอง P ลบหกปึ๊บ บวกสองปึ๊บปึ๊บ
อะไรเนี่ย
ใช่ครับไม่มีคำตอบ
ตอบอะไรเนี่ย
ไม่มีคำตอบ
ตอบลบห้าเหรอ
อ่าน้องๆครับ ไอ้นี้มันอะไรอ่ะนี่โอ้ นี่ไงผิดตรงนี้ไงลบโทษทีไปบอกว่าไม่มีคำตอบเฉยผิดครับผิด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  นี่ไงน้องพี่ผิดตรงไหนนี้ นี่ไงลบหกลบสองได้ลบอะไรสิบแปดเออ p เท่าไหร่น้อง ยี่สิบหกหารได้อะไรน้องสองได้อะไรน้อง p เท่าไหร่น้องสิบสามโทษทีนะครับน้อง
ใช้สอง
ค่าน้อยสมควรตาย เปิดหน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสองปึ๊บ P ลบหกปึ๊บปึ๊บ ลบสอง P ลบหก ใช่ครับน้องข้อนี้มีคำตอบครับลบหกลบกับลบสอง P ลบหกปึ๊บ บวกสองปึ๊บปึ๊บ
อะไรเนี่ย
ใช่ครับไม่มีคำตอบ
ตอบอะไรเนี่ย
ไม่มีคำตอบ
ตอบลบห้าเหรอ
อ่าน้องๆครับ ไอ้นี้มันอะไรอ่ะนี่โอ้ นี่ไงผิดตรงนี้ไงลบโทษทีไปบอกว่าไม่มีคำตอบเฉยผิดครับผิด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  นี่ไงน้องพี่ผิดตรงไหนนี้ นี่ไงลบหกลบสองได้ลบอะไรสิบแปดเออ p เท่าไหร่น้อง ยี่สิบหกหารได้อะไรน้องสองได้อะไรน้อง p เท่าไหร่น้องสิบสามโทษทีนะครับน้อง
ใช้สอง
ค่าน้อยสมควรตาย